สวัสดีตอนเช้าทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอเขาวงครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งอำเภอเขาวงเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นอำเภอที่ นะครับ มี ภูไทยนะครับเนี่ยผ่านหน้าโรงพยาบาล ภูไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยผ่านหน้าธนาคารธกสนะครับเนี่ย แล้วก็ ผ่านโรงเรียนเขาวงพิทยาคารซ้ายมือเป็นที่ว่าการนะครับที่ว่าการอำเภอเขาวงนะครับ นี่คือโรงเรียนเขาวงพิทยาคารนะครับผ่านไปแล้วนี่ก็คือ อ่างเก็บน้ำสายนาเวียงนะครับสายนาเวียงนะครับอ่างเก็บน้ำ นี่ก็คือบ้านกุดสิมนะครับบ้านกุดสิม ตอนผมยังเด็กผมจะเรียกว่าบ้านเมืองกุดสิมนะครับบ้านเมืองกุดสิม กุดสิมก็จะมีกุดสิมคุ้มเก่าคุ้มใหม่นะครับแต่ว่าตรงที่เรากำลังผ่านนี่คือกุดสิมคุ้มเก่านะครับก็จะมี ธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ผ่านโรงเรียนกุดสิมวิทยาสารนะครับ ขวามือก็เป็นธนาคารออมสินนะครับ Government Saving Bank นะครับธนาคารของรัฐบาล เนี่ยซ้ายมือก็จะเป็น ตลาดนะครับตลาดสด อำเภอเขาวงนะครับไม่เคยหลับนะครับตลาดแห่งนี้ นะครับตอนเช้าก็ หกทุ่มก็เริ่มแล้วนะครับ ทุ่มก็เริ่ม ขายของแล้วนะครับเฮิร์นโฮมนะครับผ่านเฮิร์นโฮม ผ่านโลตัสนะครับนี่ นี่นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะไป วัดวังคำนะครับเนี่ยอำเภอ เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง ถนนก็จะแคบหน่อยนะครับในช่วงตัว อำเภอนะครับ แต่คาดว่าในอนาคตน่าจะมีการขยายถนน นะครับ นี่ นี่ครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่เลย เดี๋ยวอีกนิดนึงเราก็จะผ่านหอถลานะครับ หอถลาเจ้าผู้ข้านะครับ ปกปักรักษาลูกหลานนะครับพี่น้อง นี่วัดกลางนะครับเขาวง วัดกลาง กุดสิมคุ้มเก่านะครับกุดสิมเมืองเก่านะครับ นี่ก็เป็นตลาดเช้าตลาดแรงนะครับ ออกมาก็จะเป็นถนน สี่เลนนะครับสี่เลน เรื่อยๆเลย นะครับจนถึงโน่นเลยครับ จนถึงร้อยเอ็ดโน่นแหละครับจนถึงสุรินทร์นั่นแหละครับทีนี้ นะครับ ผ่านอันนี้ เข้าสู่ เขตอันนี้ยังเป็นบ้านกุดสิมคุ้มเก่าอยู่นะครับ ถ้าข้ามแม่น้ำยังไปนะครับแม่น้ำยังแม่น้ำลำพยังนะครับไปก็จะเป็น กุดสิมคุ้มใหม่นะครับ <coughs> ครับ นี่ก็คือหอถลานะครับหอเจ้าปู่ถลา สาธุเจ้าปู่ถลาปกปักรักษาลูกหลานเด้อเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ นี่คือกุดสิมคุ้มใหม่นะครับ ขวามือผมก็เป็นโรงเรียนกุดกว้างสวัสดิ์พิทยานะครับ เตียกวางเฮงเนี่ย แต่ผมยังน้อยเลยนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชม อ้าวนี่แหละคือบรรยากาศของเขาวงครับทั้งกุดสิมคุ้มเก่าคุ้มใหม่นะครับ นี่นะฝากตอนพี่น้องครับพี่น้องอ่าโอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ